สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การอ่าน Pick a Card ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ เป็นการเลือกไพ่ทายใจ ซึ่งหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือว่า คนที่เลิกลากันไปแล้วมีโอกาสกลับมาไหม และตอนนี้เขารู้สึกไงกับเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า มีไพ่อยู่ทั้งหมด สาม กองนะคะ A B แล้วก็ C ตามหน้าจอที่คุณเห็นในตอนนี้เลยนะ A B แล้วก็ C นะคะ ก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานนี่คือหน้าของคนที่คุณอยากจะถามถึงเขาเอาไว้นะคะ มีสมาธิดีๆเนาะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดหัวใจของคุณมากที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าจะหน้าตาเหมือนกัน แต่ก็เลือกกองที่ถูกใจคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกไพ่ได้แล้วก็ไปดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังเลือกไพ่ไม่ได้ หรือว่ายังไม่พร้อมก็กดหยุดเอาไว้ก่อนนะคะ มีสมาธิดีค่อยๆเลือกไปนะคะ โอเค คนที่เลือกไพ่ได้แล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันที่คำทำนายของไพ่กองแรก หรือว่าคำทำนายของไพ่กอง A นะคะ คำถามแรกก็คือว่าเขามีโอกาสกลับมาไหม คำตอบก็คือว่าค่อนข้างยากค่ะ ความสัมพันธ์นี้หลายๆความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ถล่มกันไปจนแทบไม่เหลือชิ้นดีเลย หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างเสียความรู้สึกซึ่งกันและกัน อีกทั้งในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะต่างคนต่างนิ่งด้วย คนนึงก็พยายามหันหลังไม่สนใจ เหมือนลืมไปแล้วทั้งๆที่ยังลืมไม่ได้ ส่วนอีกคนนึงก็เหมือนพยายามที่จะปล่อยแล้วก็ปลงนะคะ พยายามที่จะไม่คาดหวังแล้วก็ยึดติดอะไรมากมาย เท่าที่ดูในวันนี้ยังไม่เห็นถึงการกลับมานะคะ บางท่านอาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมความรู้สึกซึ่งกันและกันสักพักหนึ่งเนาะ คำถามที่สองก็คือว่าตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณ คำตอบก็คือว่าคิดถึงค่ะ คิดถึงมาก ถึงจะดูนิ่งเฉยแล้วก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายเลยก็ตามเถอะเนาะ แต่ว่าลึกๆในใจของเขายังผูกติดตัวเองกับคุณอยู่นะคะ ยังไม่ลืมเลือน แต่ว่าบางความสัมพันธ์ถ้ามีเรา สองสาม คนอยู่ในนั้น ไม่ว่าจะฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่ บางทีก็อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ยังไม่สามารถที่จะแสดงออกอะไรมากมายในตอนนี้ก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขานิ่งเฉยในตอนนี้ก็เป็นไปได้ ราศีที่ปรากฏก็จะมีธาตุดินมังกรผสมกันนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ราศีกรกฎลัคนากรกฎ แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุน แล้วก็ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ต่อมาเป็นคำทำนายของไพ่กอง B นะคะ คำถามแรกเลย เขามีโอกาสกลับมาไหม คำตอบก็คือว่ามีโอกาสกลับมาค่ะ แต่ว่ามาได้ก็ไปได้อีกนะ ยังไม่เห็นถึงความมั่นคงหรือความคงที่ของความสัมพันธ์นะคะ ยังมีความไปไปกลับๆกันอยู่ หลายๆความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ถึงกับเลิกลากันเลยด้วยซ้ำ เป็นลักษณะการหยุดพักซะมากกว่า ปล่อยทุกอย่างให้ค้างคาแบบนั้นไปก่อนนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่ามีความสับสนอะไรบางอย่างเลยทำให้ใครสักคนหนึ่งเลือกที่จะถอยห่างออกไปจากวงจรความสัมพันธ์นี้สักพักหนึ่ง หลายๆความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะไปต่อกันได้ยากนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเรื้อรังมานานจนทำให้เหนื่อยอกเหนื่อยใจแล้วก็เป็นไปได้ ทีนี้คำถามที่สองก็คือว่าเขารู้สึกไงกับคุณ คำตอบก็คือว่า เขาคิดถึงคุณค่ะ ยังมี passion กับคุณอยู่นะ บางความสัมพันธ์ที่ยังส่องกันได้ เขาก็ยังคอยแอบสืบแอบส่องเจาะเกาะติดเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าส่องไม่ได้ก็อาจจะเป็นความคิดถึงที่ยังพึงมีอยู่ก็ได้ เพียงแต่ว่าไม่ได้แสดงออกมาเท่านั้นเองเนาะ บางท่านอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นฝั่งของเขาบล็อกคุณปิดกั้นคุณ ก็อาจจะเป็นการหนีไปจากคุณโดยที่ก็ยังแอบคิดถึงคุณอยู่อะไรแบบเนี้ย บางทีอาจจะเป็นการบล็อกแล้วก็ปลดบล็อกมาส่อง แล้วก็กลับไปบล็อกใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะคะ เหมือนเขาพยายามปิดกั้นตัวเองจากคุณนะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลอะไร อย่างที่บอกนะคะ หลายๆความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆหรือดูเหมือนจะไปต่อได้ยาก ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาทำตัวลับๆล่อๆกับคุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะ คนที่เลือกไพ่กอง บี ราศีที่ปรากฏก็จะมีธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน แล้วก็ราศีเมถุนลัคนาเมถุน แล้วก็ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ต่อมาเป็นคำทำนายของไพ่กองสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นไพ่กอง C มาดูกัน คำถามแรกเขามีโอกาสกลับมาไหม คำตอบก็คือว่ามีโอกาสกลับมาค่ะ แต่ถ้ากลับมาแล้วยังเหมือนเดิมก็มีโอกาสที่จะไปจากกันได้อีกนะ หลายๆความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ คุณก็เก่ง ฉันก็เก่ง และไม่มีใครยอมกันเลย ไม่ค่อยมีความโรแมนติกด้วย ทั้งทั้งที่ก็รักกันมากนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าคาดหวังซึ่งกันและกันมากจนเกินไปก็เป็นไปได้ จึงทำให้กลายเป็นความกดดันซึ่งกันและกันนะคะ อืม เพราะเหมือนไม่ค่อยคิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ คิดถึงแต่ตัวเองก่อน อาจจะไม่ได้หันหน้าเข้าหากัน หรือว่ายอมอ่อนข้อให้กัน เท่าที่ดูในวันนี้ความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่นะคะ แต่ว่าถ้ายังเป็นในรูปแบบเดิมก็มีโอกาสที่จะจบกันไปได้อีกเนาะ ตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณ คำตอบก็คือว่ายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ ยังรู้สึกเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เขาพยายามที่จะเอาตัวเองให้รอดก่อน เลือกที่จะแขวนตัวเอาไว้ พยายามที่จะไม่สนใจอะไรมากมาย เพราะว่าภายในใจของเขาเหมือนจะยังยึดติดกับปัญหาอะไรบางอย่างที่ค้างคาอยู่นะคะ ถ้าเป็นปัญหาที่มาจากฝั่งของเขา บางทีในตอนนี้ที่เขานิ่งเฉย อาจจะเกิดจากการที่เขาก็ ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ก็เป็นไปได้นะ เลยทำให้เลือกที่จะเฉยๆไปก่อนดีกว่า แต่ว่าถ้าปัญหานั้นนะเกิดจากฝั่งของคุณ บางทีปัญหาเหล่านั้นก็อาจจะยังถูกบันทึกในใจของเขาอยู่ก็ได้นะ ซึ่งอาจจะยังทำให้เขาเจ็บปวดหรือว่ายังรู้สึกแย่อยู่ ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เขายังนิ่งเฉยในตอนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ราศีที่ปรากฏก็จะมีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ติดตามคลิปความรักของคนทั้ง สิบสอง ราศีได้ที่ YouTube ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า ทุกเดือนนะจ๊ะ